Give Blood Talk ตอนเกล็ดเลือด เซลล์ป้องกันเลือดไหลออก
สวัสดีแฟนๆรายการ Give Blood Talk ค่ะ แพทย์หญิงแสงระวีศรีเมือง หรือว่าหมอพราวนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องส่วนประกอบของเลือดที่ชื่อว่าเกล็ดเลือดกันค่ะ เกล็ดเลือด เกล็ดเลือดคืออะไร เกล็ดเลือดคือส่วนที่แบ่งตัวออกมาจากเซลล์เมกะคาริโอไซต์ในไขกระดูก แล้วก็จะออกมาอยู่ในกระแสเลือดค่ะ โดยเกล็ดเลือดอยู่ในกระแสเลือดมีอายุได้ประมาณ แปดถึงเก้า วัน เมื่อเกล็ดเลือดอายุมากขึ้น เขาจะถูกจับกินโดยเซลล์ที่ชื่อว่าแมคโครฟาจที่อยู่ที่ม้ามค่ะ เกล็ดเลือดเป็นเซลล์ขนาดจิ๋ว แต่ว่ามีประโยชน์ในร่างกายหลายอย่างมาก เขามีหน้าที่มากมายเลย แต่วันนี้ที่เราจะมาคุยกัน เราจะมาคุยกันในบทบาทที่เกี่ยวข้องกับการห้ามเลือดค่ะ ในภาวะปกติ เกล็ดเลือดจะเดินทางไปสำรวจเยี่ยมเยือนเส้นเลือดต่างๆทั่วร่างกาย แล้วก็จะหลั่งสารต่างๆออกมาเพื่อช่วยให้เส้นเลือดมีความแข็งแรง เมื่อเส้นเลือดแข็งแรงจึงไม่ฉีกขาดง่าย แต่หากเกล็ดเลือดมีปริมาณลดลงจนต่ำมาก ผู้ป่วยจะมีการฉีกขาดของเส้นเลือดง่าย โดยเฉพาะเส้นเลือดฝอย จึงจะพบภาวะเลือดออกง่าย เช่น เลือดออกตามไรฟัน ตามผิวหนังมีรอยช้ำง่ายจากเลือดออกใต้ผิวหนังค่ะ และเมื่อมีการฉีกขาดของเส้นเลือด เช่น มีดบาด เกล็ดเลือดจะมีการมารวมตัวกันบริเวณที่มีรอยฉีกขาด และเกาะกลุ่มกันเพื่อปิดรอยรั่วของเส้นเลือด ทำให้เลือดหยุดไหล ดังนั้นในผู้ป่วยที่มีการเสียเลือดปริมาณมาก จะสูญเสียเกล็ดเลือดไปด้วย ก็จะยิ่งทำให้เลือดไหลไม่หยุด แล้วก็จะยิ่งเสียเลือดมากขึ้นไปอีกค่ะ การให้เกล็ดเลือดทดแทนในผู้ป่วยจึงแบ่งออกเป็นสองวัตถุประสงค์ คือ หนึ่ง เพื่อป้องกันการเกิดเลือดออกในผู้ป่วยที่มีปริมาณเกล็ดเลือดต่ำ สอง เพื่อช่วยให้เลือดแข็งตัว ให้เลือดหยุดไหลในคนที่กำลังมีเลือดออกค่ะ เกล็ดเลือดหนึ่งถุงจะมาจากเกล็ดเลือดของผู้บริจาคแบบครบส่วนจำนวนสี่คนมารวมกัน เพื่อให้มีปริมาณของเกล็ดเลือดเพียงพอ แต่หากเป็นการบริจาคเฉพาะส่วน ผู้บริจาคหนึ่งคนจะสามารถให้เกล็ดเลือดได้ปริมาณ หนึ่งถึงสอง ถุงค่ะ เนื่องจากเกล็ดเลือดหนึ่งถุงต้องได้มาจากการรวมกันของเกล็ดเลือดจากผู้บริจาคสี่ราย ทำให้ผลิตภัณฑ์ชนิดเกล็ดเลือดมีไม่เพียงพอที่จะให้แก่ผู้ป่วย และเพื่อให้มีเกล็ดเลือดสำรองในคลังให้เพียงพอต่อผู้ป่วย หมอจึงขอเชิญชวนให้คนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมาช่วยกันบริจาคเลือด ยังมีผู้ป่วยอีกมากที่รอคอยเกล็ดเลือด ซึ่งจะช่วยให้เขามีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น เพื่อรับการรักษาที่เหมาะสม มีความหวังในการหายจากโรคร้ายที่เป็นอยู่ค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ Give Blood Talk แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย